สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะร่ำไห้ลาออกกลางอากาศ จิตดีเปิดประสบการณ์ทำงานกับพุทธเกิดอะไรถึงขั้นลาออกกลางอากาศ เซอร์ไพรส์แฟนข่าวไม่น้อยหลังจากที่จิตดีสีดีได้มาปรากฏตัวผ่านหน้าจอช่อง 8 แถมประกาศหวนร่วมทีมกับพุทธอภิวรรณ งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอเชิญเจ้าตัวมาเคลียร์ชัดจนกระจ่างพร้อมตอบคำถามหลายประเด็นที่แฟนๆตั้งคำถามว่าจริงไหมข่าวลือเคยทะเลาะกับพุทธจนร้องไห้ถูกครหาว่าอ่านข่าวไม่เก่งเหมือนไม้ประดับรายการจิตดีเผยว่ารู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกันก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยระบบการทำงานอะไรแบบนี้เรียกว่ารู้ใจ คนเขาบอกว่าคุณจิตดีนั่งอ่านข่าวกับคุณพุทธก็ไม่ได้เป็นคนอ่านเก่งนะไม่เห็นหรอบางวันค่ะค่ะค่ะก็จบเบรกแล้วอาจารย์ขาพูดเก่งขนาดนั้นให้แทรกตรงไหนพอดิฉันจะพูดเขาก็งับกลับไปแล้วต้องรอจังหวะต้องเข้าให้ถูกรู้จังหวะที่จะทำงานร่วมกับคุณพุทธได้อย่างไรคะเรียนรู้กันค่ะและทำความเข้าใจนานพอสมควรกว่าจะเข้าใจกันอ๋อพี่เขาเป็นแบบนี้1 2 3เราต้องทำและรองรับอย่างไรในบทบาทของเรา ไม่กลัวคนคิดหรอคะว่าอ่านข่าวไม่ทันคุณพุทธก็เลยอ่านอยู่คนเดียวแบบนี้ถามว่าอ่านไม่ทันไหมอันนี้ก็ยอมรับว่ามีบ้างนิดหน่อยเพราะเขาเป็นคนไวมากได้ข่าวอ่านข่าว2ชั่วโมงต้องทำการบ้าน 6-8 ชั่วโมงถูกต้องพูดง่ายๆก็คือเกือบตลอด24ชั่วโมงยกเว้นตอนนอนหลับมีบางครั้งหลับก็ตื่นมาสั่งงานเมื่อก่อนการทำงานคุณจิตดีเป็นคนละเอียดและซีเรียสไหมคะใช่ซีเรียสมากค่ะจะต้องทุกอย่างคือข่าวก่อนที่จะถึงสายตาคนดูเบื้องหลังเราทำงานกันหนักมากต้องดูก่อนว่าข่าวนี้ควรเล่นไหมประเด็นอะไรคนดูจะสนใจไหมแล้วเราจะทำต่ออย่างไรต้องเช็คทุกอย่างค่ะทนายความตำรวจหรือแหล่งข่าวสามารถพูดคุยได้ข้อมูลโดยตรงทีมงานเช็คและเช็คเองด้วยละเอียดเลยและประเด็นพาดหัวข่าวทำอย่างไรให้คนสนใจอันนี้ก็ได้มาจากคุณพุทธ คุณพุทธเขาเป็นคนดุไหมดุเธอไหมดุดุเลยไม่ทันใจเขา หรือตามไม่ทันก็ดุยิ้มก็ตั้งสติต่อมันหยุดตรงนั้นไม่ได้ค่ะที่ผ่านมาเคยทำงานเข้าขากันไม่ได้จิตดีน้ำตาร่วงจริงไหม มีก็มีลาออกเลยใช่ใช่เคยลาออกกลางอากาศเลยคือโดนดุค่ะมันไม่ใช่ว่าจะดุครั้งเดียวแล้วร้องไห้มันไม่ใช่มันเป็นความกดดันมาเรื่อยๆค่ะพี่เขาไม่มาสนใจหรอกมันคืองานถามว่าร้องไห้ทำไมบางทีมันก็สะเทือนใจบ้างไหมแต่มันผ่านมานานแล้วค่ะแล้วเขาก็มาง้อค่ะเขาก็มีแบบดุแรงๆแบบนี้ก็จะมีขนมเค้กมาให้น้องๆทีมงานไม่ใช่หนูคนเดียวนะก็จะมาง้อ คุณจิตดีที่นี่ของจริงจริงอย่างไร ก็จริงทำงานจริงจัง คนเล่าข่าวก็เป็นคนจริง ทุกอย่าง ทีมงานคือจะบอกว่าเราทำด้วยจิตวิญญาณของเราค่ะคำคำนี้พี่พุทธเป็นคนคิด เพราะฉะนั้นก็สื่อตามความหมายอยู่แล้วเลย แต่จิตดีรู้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขามีการเต้าข่าว เพื่อนั่งอ่านเหมือนสร้างละคร มันจะมีแบบนั้นไหมในบ้านเรา มันจะสร้างทำไมคะ เรามีสไตล์เป็นของตัวเอง เราเล่นข่าวโอเค ข่าวเรื่องเดียว มันอาจจะเหมือนกันทุกๆช่อง ถูกไหมคะ และเล่ามันเหมือนกัน แต่มุมที่เราจะนำเสนอ มันต้องลึกเข้าไปอีก ต้องออกไปหาข้อมูลเสริมเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ